สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้โหมดกำจัดหรือโหมดแมงมุมได้กลับมาแล้วครับทุกคน และที่สำคัญก็คือรางวัลที่ได้นั้นเป็น 2 เท่าครับผม มาดูกันเลยดีกว่าครับนี่ฮะนะครับ จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 13 นะครับ รางวัลที่อยู่ในโหมดกำจัดหรือการล่าแมงมุมนั้น จะเพิ่มเป็น 2 เท่าครับ นะครับ นี่เลยดูเลยครับเพื่อนๆ อะไรก็เป็น 2 เท่าไปหมดเลยนะ เรียกได้ว่าคูณ2ฮะทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ด่านแรกนะครับ เป็นต้นไปเลยนะ ใครที่สามารถกำจัดแมงมุมหรือผ่านไปถึงด่านสุดท้ายได้เนี่ย จะได้โทเค็นถึง 2 อันเลยนะครับผม นี่ด่านละ 2 อันเลยทีเดียวครับ เห็นไหมฮะ ส่วนน้องๆสายฟรีไม่ต้องเป็นห่วงครับ เล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เพราะรางวัลนั้นคูณ 2 ตั้งแต่เลเวล 1 กันเลย เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ ด่าน 1 กันเลยครับผมนี่ฮะ เอามาให้ดูกันเลยนะแพลทินัม200 ก็น่าสนใจนะทุกคนนี่ด่วนเลยนะครับผม ก็ตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่ 13